สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 6 ตุลาคม 2566 นะครับกองบัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐได้มีการแถลงเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2566 ว่าสหรัฐได้ส่งกระสุนปืนขนาด 7.62 มิลลิเมตรที่ยึดจากอิหร่านเมื่อปี 2565 จำนวนประมาณ 1,100,000 นัดให้กับยูเครนเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2566 เพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนกระสุนในการต่อสู้ต่อต้านกองกำลังรัสเซียที่กำลังทำสงครามมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 และขณะนี้ยูเครนนั้นกำลังรอความช่วยเหลือได้รับกระสุนเพิ่มเติมจากพันธมิตรชาติตะวันตก กองบัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐซึ่งดูแลกิจการของกองทัพในภูมิภาคตะวันออกกลางกล่าวว่ากระสุนปืนกว่า 1 ล้านนัดที่ส่งให้ยูเครนนั้นเป็นกระสุนที่กองทัพเรือสหรัฐยึดมาจากเรือไร้สัญชาติที่ชื่อว่ามาวานวันเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2565 ซึ่งกระสุนเหล่านี้ถูกส่งโดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือว่ากลุ่ม IRGC ไปยังประเทศเยเมนเพื่อมอบให้กับกลุ่มกบฏฮูตีที่อิหร่านให้การสนับสนุนในสงครามกลางเมืองเยเมนที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2557 และต่อมาคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้มีมติห้ามส่งอาวุธให้กับกลุ่มกบฏฮูตีในปี 2558 แถลงการของกองทัพสหรัฐฉบับนี้ถูกเผยแพร่วันเดียวกับที่มีรายงานว่าพันธมิตรชาติตะวันตกอย่างองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้รวมถึงอังกฤษเริ่มแสดงความกังวลเกี่ยวกับการสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนเนื่องจากว่าพวกเขาได้ส่งกระสุนไปให้ยูเครนจำนวนมากจนคลังกระสุนเริ่มเหลือน้อยจนสามารถเห็นถึงก้นถังอย่างไรก็ดีพวกเขากำลังเร่งการผลิตให้มากขึ้นเพื่อไม่ให้กระทบต่อปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ในยูเครนที่จะต้องดำเนินการยึดคืนจากทางด้านรัสเซียยูเครนนั้นเข้าสู่ภาวะสงครามกับรัสเซียตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ซึ่งตลอดการสู้รบกว่า 1 ปีที่ผ่านมานั้นยูเครนได้รับการช่วยเหลือจากพันธมิตรชาติตะวันตกจำนวนมากทั้งเงินทุนและอาวุธในการทำสงครามโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นให้การช่วยเหลือยูเครนทั้งด้านความมั่นคงและด้านมนุษยธรรมไปมากกว่า 1,100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและตอนนี้สิ่งที่กำลังเป็นปัญหายูเครนต่อไปก็คือว่าหากว่าสหรัฐนั้นไม่สามารถผ่านงบประมาณปี 2567 ซึ่งมีงบช่วยเหลือยูเครนอยู่ในนั้นด้วยต่อสภาแล้วก็จะทำให้ยูเครนนั้นมีความยากลำบากมากขึ้นในการที่จะใช้จ่ายงบประมาณในการทำสงครามกับรัสเซียนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมได้ติดตามกันครับ